พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน <laughs> สวัสดี
สวัสดีค่ะพี่เนตร
สวัสดีครับ อื้อฮือ รู้สึกว่าจะเสียงแหบ ๆ เป็นหวัดหรือเปล่าครับ?
<laughs> เหมือนเป็นหวัด ค่ะ
เออ ก็เอาน้ำ
เล็กน้อย
น้ำร้อนหรือ เอ่อ น้ำอุ่น ๆ นะครับ จิบได้ ต้อง
ค่ะ
ต้องบอกว่าคุณริต้าเนี่ยอยู่ถึงสวีเดนนะครับ ต้องถามเลยครับว่าสวีเดนตอนนี้
ค่ะ
อ่า ประมาณสักกี่โมงดีครับ?
ตอนนี้เหรอคะ สี่โมงสิบห้านาทีค่ะ
สี่โมงเย็นใช่ไหมครับ?
ใช่ค่ะ
เออ สี่โมงเย็น อ๋อ อากาศที่นั่นโดยรวมเป็นไงครับ?
ตอนนี้หนาวค่ะ <laughs> เลยรู้รู้สึกว่าเป็นหวัดเรียบร้อยแล้ว <laughs> ค่ะ
อืม อ๋อเหรอ ประมาณสักกี่องศาครับหนาวที่ประเทศนั้น
แปด องศาแล้วค่ะ
แปดองศานี่ ถ้าประเทศไทยไม่เรียก
ตอนเช้าติดลบ
ไม่เรียกหนาวนะ
ค่ะ
ต้องเรียกว่า ขอ ขออนุญาตนะ โคตรหนาว <laughs>
<laughs>
ถ้าในกรุงเทพนี่
ค่ะ
อากาศถึง ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า นี่หนาวแล้วนะ เออ ๆๆ
อืมค่ะ
อะคุณริต้าสบายดีเนาะ
ก็อย่างที่ได้ยินค่ะ เป็นเหมือนจะเป็นหวัดเล็กน้อย
อืม ๆ ๆ
แต่พอจะเล่าได้
เออ โอเคๆ
ก็ขอรบกวนฟังเสียงแหบ ๆ <chuckles> ไปเรื่อย
ไม่เป็นไรๆ
ๆก่อนนะคะ
เสียงชัดเจนดี
ในวันนี้
แล้วก็อักขระการควบกล้ำอะ ต้องบอกเลยว่าไม่นึกเลยอะว่าอยู่ที่สวีเดนแล้วใช้ภาษาสำเนียงการพูดในรอเรือ ลอลิงชัดเจนมาก เป็นเรื่องที่ดีมาก บางทีพี่เนตรเนี่ยโดนติมานะ
อ๋อค่ะ
ทำรายการเนี่ยบางทีออกออกเสียงไม่ชัด
อืม
ออกเสียงรอเรือลอลิงไม่ชัดกราบขออภัยนะ
อืม
เออ อะโอเค
อืม
เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับคุณริต้า
ค่ะ
เหตุการณ์พาไปเรื่องนี้เป็นยังไงครับ เชิญเลยครับ
ค่ะ ก็ขอสวัสดีพี่เนตร แล้วก็ทีมงาน และที่สำคัญคือ เอ่อ ผู้รับชมณตอนนี้ในสตรีมก็ดี หรือฟังย้อนหลังก็ดีนะคะ
ครับ
ก็เรื่องที่ริตาเนี่ยจะมาเล่าในวันนี้คือเหตุการณ์พาไปคือณตอนนั้นเนี่ยเป็น เอ่อ ช่วงที่ริตารอกำลังรอที่จะมาที่เมืองที่ที่ประเทศเนี้ยค่ะ ซึ่งเป็นการรอวีซ่าเนาะ ก็จะเป็นการรอที่ค่อนข้างยาวนาน
ครับ
แล้วทีนี้มันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่ออะค่ะ ก็จะเหมือนว่า เอ่อ อ่ะ เดี๋ยวเราไม่มีอะไรทำเนี่ย คือมันงานก็ทำไม่ได้ เพราะถ้าว่าถ้าทำเนี่ยก็คือ จะต้องโดดออกจากงาน อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเกรงใจที่ทำงาน
อืม ๆ ครับ
ก็เลยขอหยุด แล้วเป็นช่วงที่เราไปรู้จักกับ อ่า ผู้หญิงท่านหนึ่งค่ะที่ชื่อพี่พีเนาะ
อืม ครับ
แล้ว เอ่อ พี่พีเนี่ยเขาก็เหมือนน่ารัก อะไรอย่างเงี้ยเราก็เหมือนไปมาหาสู่กันน่ะค่ะพี่เนตร
อืม ครับครับ
แล้วทีเนี้ยพอเราไปมาหาสู่กัน บางครั้งก็จะไปเที่ยวกันบ้างกลางคืนน่ะค่ะ แล้วในวันนั้นเนี่ยคือรับทราบข่าวมาว่า เอ่อ คุณพ่อของพี่พีอะค่ะ เขาเสียชีวิต
อืม ครับ
อืม แล้วทีเนี้ยค่ะ คือเราก็เหมือนอยู่กับเขาอะ เขาก็เหมือน ไม่มีใคร
อืม
ก็เหมือนว่าเราก็ต้องเป็นคนที่ช่วย
เออ
ประคับประคองเขาอะค่ะ
ครับ
ใช่ ก็เลยเหมือนว่าเขาจะต้องไปงาน อ่า ที่บ้านเขา ซึ่งเป็นต่างจังหวัดอะค่ะทางภาคอีสาน
ครับ อืม
แล้ว เอ่อ พี่พีอะค่ะ ตอนนั้นเขาก็เหมือนไม่มีกะจิตกะใจที่จะขับรถ เขาก็เลยเหมือนบอกว่า "ไปเป็นเพื่อนเขาหน่อยได้ไหม ไปเป็นเพื่อนงาน
ครับ
ที่งานกับ ของพ่อเขาอะได้ไหม"
อืม
เราก็ด้วยความที่เราเริ่มที่จะสนิทอะค่ะ
ครับ
ก็เลยเหมือนว่า อะ เดี๋ยวถ้ายังไงเราก็จะไปด้วยค่ะ
อืม
อา เรื่องมันก็เริ่มมาจากตรงนี้นะคะ
ครับ
เราก็ได้ อ่า ติดรถกับพี่เขาไป เงี้ยค่ะ
อืม
แล้วทีเนี้ยคือเราอะไม่รู้จักพ่อเขาเลย
อืม
คือเราก็เพิ่งรู้จักเขาอะค่ะ
ครับ
เราก็เหมือนว่าไม่สนิทชิดเชื้ออะไรว่าใครยังไงอะไรที่ไหน
อืม
ก็เลยเหมือนว่าเขาเองเขามาจากจังหวัดจังหวัดหนึ่งนะคะในภาคอีสาน
ครับ
ซึ่งเดินทางค่อนข้างไกลค่ะ แล้วระยะทางเนี่ย ก็คือเราเองเราพยายามเดินทางกันในช่วงกลางวัน
ครับ
นะคะ แต่พอใกล้ ๆ ถึงเนี่ย มันจะตกค่ำแล้วอะค่ะ ใช่ จะเป็นเหมือนช่วง เอ่อ ช่วงสัก ทุ่มสองทุ่มได้อะนะคะ
อืม ครับ
ซึ่งเราเองเนี่ย เราอะก็เหมือนไม่ชินกับ เอ่อ เขาเรียกอะไรคะสถานการณ์
สถานที่ สถานที่สถานการณ์เออ
และสถานที่ตรงนั้นด้วย
ครับ
นะคะ เราก็เลยเหมือนว่า อุ๊ย อะไรก็ตื่นตาตื่นใจไปหมดอะค่ะ คือเราก็ อุ๊ย เราจะทำยังไง เราจะไปช่วยเขายังไงได้บ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งพอไปถึง ส ขับกันไปถึงสถานที่บ้านเขาเรียบร้อยเนี่ย คือที่บ้านเขาก็เริ่มมีการเตรียมงานนะคะ
ครับ
โดยการที่ล้มวัวล้ม เอ่อ คือฆ่าสัตว์เพื่อที่จะเอามาเลี้ยง
เออ ๆ ครับ เลี้ยงแขกเออ
ซึ่งเราเองเรา เออ ใช่ค่ะ คือปกติอะบ้านเราเนี่ยจะเหมือนว่าไปซื้อที่ตลาดเอาก็ได้ อะไรงี้ ใช่ไหมคะ
อืม ๆ
แต่ที่นี่คือเขาล้มกันเลย อะไรเงี้ย เราก็เห็นแบบก็ตกใจอะค่ะ
ครับ เออ
ว่า อุ๊ย เหตุการณ์มัน โอ้ มีอะไรที่เราไม่เคยเห็น
ครับ
มีอะไรใหม่ ๆ ให้เราแบบเรียนรู้ แล้วเราอะพอมาถึงบ้านน่ะค่ะ เรารู้สึกว่าเหมือนเห็นผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเหมือนมีอายุอะค่ะ
ครับ
มายืนอยู่หน้าบ้าน
อืม
ซึ่งเหมือนยืนอยู่เฉย ๆ เราก็ คือไม่สนิทกับใครอะเนาะพี่เนตรหนูก็จะประมาณว่า
เออ ๆ
อุ๊ย ก็ไปสวัสดีไปอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเหมือน
ครับ
เหมือนดูแล้วว่า อาจจะเป็นเพื่อนบ้าน ซึ่ง
อืม
เอ่อ พี่คนเนี้ยเขาไม่ได้สนิทอะไร เขาก็เลยเหมือนไม่ได้เข้าไป เอ่อ เหมือนทักทายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เหมือนยืนอยู่คนเดียว
เราก็เหมือนมองผ่าน ๆ ว่า
เออ
เหมือนเขายืนอยู่ ซึ่งมองมาทางเราอะค่ะ
ครับ
เราก็เหมือนว่า เอ ใครนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เออ เราก็งง ๆ แต่ว่าทีนี้ว่าเราก็ตามพี่เขาไปอะค่ะว่า เออ พี่ ๆ เขาไปไหนเราก็จะตามเขาไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้ เอ่อ ในงานเนี่ยค่ะ ก็จะเริ่มมีการตั้งพิธีนะคะ โดยที่เขายังไม่ได้มีการนำ เอ่อ ภาพ เอ่อ หน้าหน้าศพอะค่ะ
ภาพหน้าศพ อา
ใช่ ของคุณพ่อของคุณพี่พีอะค่ะ
ครับ อืม
มา เราก็เหมือนบอกว่า อ้าว แล้ว เอ่อ ร่างเนี่ยคือเขาบรรจุลงไปในโรงเย็นแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ เราก็ อืม ไม่ได้เห็น หรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็ โอ้ ก็มาไม่ทันน่ะค่ะ เพราะเขาก็รดน้ำกันไปเรียบร้อยแล้ว อะไรอย่างเงี้ย เราก็แค่มาสวดอภิธรรมที่บ้าน คือเขาจัดงานกันที่บ้านอะนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่ง เอ่อ บ้านเขาก็จะเป็นบ้าน สอง ชั้น
อืม
กึ่งปูนกึ่งไม้นะคะ
ครับ
ซึ่งเราก็จะต้องไปพำนักอยู่ด้านบน
อืม
ซึ่งตัวบ้านเนี่ยค่ะ คือมันจะเป็นเหมือนบันไดขึ้นไป
อืม
แล้วคุณแม่กับญาติ ๆ อะค่ะ ที่มาจากต่างจังหวัด หรืออะไรเงี้ย เขาก็เหมือนได้มาพักรวมกัน
ครับ อืม
ซึ่งก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรแต่เราก็รู้สึกแค่ว่ามันแป่ง
ครับ
ๆแล้วเขาก็จะเหมือน
อืม
เพราะเราก็ไม่ได้คุ้นชินน่ะค่ะ ด้วยความที่เราก็ไม่ได้
เคย
เอ่อ รู้จักใครอะเนาะ แล้วก็เลย เอ่อ พอ พอนอนน่ะค่ะ ก็จะมีการกางมุ้งเนาะ เหมือนมุ้ง เขา เขาใช้ สี่ สี่เสา หรืออะไรเนี่ยค่ะ คือกางมุ้งขาว ๆ อะค่ะพี่เนตร
ครับ ๆ
อะฮะ แล้วทีนี้ก็คือ ก็นอนรวมกันน่ะค่ะในมุ้งประมาณ สี่ คน ซึ่งเราอะ อืม นอนอยู่ด้านริมสุด
อืม
ซึ่งหันไปทางบันได
ครับ
อะฮะ แล้วเราเนี่ยก็เหมือนลักษณะที่ว่ากึ่งหลับกึ่งตื่นอะค่ะพี่เนตร
อืม
ก็เห็นเหมือนผู้ชายคนเดิมอะค่ะ ที่เราเห็นก่อนล่วงหน้าเนี้ยค่ะ
เออ
มาเหมือนประมาณชะโงกดู อะฮะ เหมือน คือมาจากบันไดแล้วก็ขึ้นมาแล้ว
ครับ
เอ่อ เขาเดินขึ้นมานะคะ โดยที่เหมือนไม่ได้ลักษณะเดินน่ะค่ะพี่
เออ ครับ
ก็เหมือนว่าเราเหมือนแข็งไปเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ๆ
ก็เหมือนว่า เหมือนจะโดนอำว่า กึ่งหลับกึ่งตื่นด้วยอะนะคะในสภาพตอนนั้น
ครับ
แล้วทีนี้ก็คือเขาเหมือนมามองว่าเราเป็นใครอะค่ะ
อืม
พี่เนตร เออ คือโดยที่เขาไม่ได้ไป คือเราไม่ ยังไม่ได้ไปจุดธูปใน
ครับ
ณ คืนนั้นน่ะค่ะ
เออ ๆ
เราก็เหมือนว่า อุ๊ย ใครอะ ทำไมมาด้อม ๆ มอง ๆก็
ครับ
เหมือนจะระแวง
ครับ
อือฮึ แต่ทีนี้ว่า พอดีว่าเพื่อนเขาอะค่ะ เหมือนเขา เอ่อ พลิกตัวอะนะคะ คือเพื่อนรุ่นพี่เนี่ยค่ะ พี่ปลา เอ่อ พี่ พี่ <chuckles>
ครับๆเออ
หลุดชื่อไปเรียบร้อยแล้ว
ๆ
เอ่อ พี่พีอะค่ะเขา
ครับ
คือเขาอะค่ะพลิกตัว แล้วทีนี้เขา
เออ
เอ่อ เขาก็เหมือน อ่า คือเราอะไม่ได้หลับ แล้วยังตาลืมอยู่
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เขาก็เหมือนสะดุ้งตื่นขึ้นมา เขาก็ถามว่า "เราเป็นอะไร?" อะไรอย่างเงี้ย
เออ ๆ
แล้วทีนี้เราก็บอกว่า "เธอไม่เห็นใช่ไหม?"
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งพอ พอเราหันกลับไปอะค่ะพี่เนตรก็คือไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วใช่
ครับ
บุคคลนั้นน่ะนะคะ
เออ ครับ ๆ
ซึ่งเราก็งงว่า เออ มันอะไรยังไง อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วทีนี้วันนั้นน่ะค่ะ พอเช้ามา อ่า คืนนั้นก็ผ่านไป พอเช้ามาคือ เอ่อ คุณแม่ของ ของพี่พีอะค่ะ
อืม
เขาก็ให้พี่พีอะค่ะไปรับ เอ่อ รูปหน้าศพอะค่ะ
อืม ครับ
ที่ร้านที่เขาสั่ง เพราะว่าต่างจังหวัดอะค่ะ
เออ
เขาจะมีการเขียนป้าย เขาจะต้องมีการ
อืม
เอ่อ ทำพวงหรีดอะไรเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
ด้วยที่แบบ เอ่อ เขาเรียกอะไรคะ ไปจ้างเขาอะค่ะตามร้าน
เออไปจ้างเขาครับผม
ใช่ค่ะ แล้วทีนี้ก็คือเราก็ต้องไปรับเอง ไปทำเอง
อืม
อย่างเงี้ยค่ะในฐานะลูกสาวคนเดียวของเขา
อืม ครับ
แล้วทีนี้ก็คือเขาก็ พอไปรับเนี่ย คือเราก็ตกใจอะค่ะพี่เนตร เพราะว่า เอ่อ คนในรูปกับคนที่เราเห็นตั้งแต่ไปถึงบ้านนั้นน่ะค่ะ
เออ
คือคนคนเดียวกัน
โอ้โฮ
ใช่ค่ะ
คือคุณพ่อของเขา
เราก็เหมือนว่า
เออ
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วเราก็ต้องอยู่ต่ออะค่ะพี่เนตร
เออเออ
คือแบบอยู่ อยู่จน งาน ต้องอยู่จนงานจบ เราก็ทำใจไม่ค่อยจะได้
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็เลยเหมือนบอก บอกพี่เขา พี่พีอะค่ะ บอกว่า "พี่ ๆ หนูไม่นอนที่บ้านได้ไหม ขอไปนอนตรง
ครับ
ตรงไหนก็ได้ที่ไหนก็ได้"
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็ในตัว ในตัวจังหวัดอะค่ะ มันจะมี เอ่อ เป็นโรงแรมอะนะคะ
ครับ
เราก็เลือกที่จะไปนอนโรงแรมดีกว่า
อืม
โดยที่ไม่ได้กลับมา
ครับ
คือถ้า ถ้ากลับไปในงานเนี่ย คือเราแค่ไปช่วยในงานสวดอภิธรรม
อืม
แค่นั้น
ครับ
ใช่ค่ะ
อือ
แล้วทีนี้คือพี่เขาก็จะต้องไปรับไปส่งเรา ใช่ไหมคะ
ครับ
พอหลังจากในคืนวันที่ สอง เราก็เจอท่านอีก อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่
ครับ
แล้ววันนั้นน่ะคือ เอ่อ เราเองอะ เราก็นั่งอยู่ช่วยงานนี่แหละค่ะ แล้วก็ไปนั่งอยู่ตรงริม
ครับ
ๆ ทางข้างบ้านเขานะคะ
อืม ๆ
ซึ่งเป็นติดชายป่า แล้วพี่ปลา อา พี่ พี่พีคนเนี้ยค่ะหลุดอยู่เรื่อย
อา ครับ
พี่เขาอะค่ะก็ไปนั่งกับเราด้วย แล้วเราก็บอกว่า "พี่พีไม่เห็นอะไรจริง ๆ ใช่ไหม?" อะไรเงี้ย เพราะเราก็มองไปเห็นอีกนั่นแหละค่ะว่า
เออๆ ครับ
เขาก็มายืนอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อื ม
ซึ่งบอกว่า พี่ พี่เขาก็บอก "เห็นอะไร เราไม่เห็นนะ" อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เลยเหมือนว่า จะให้พี่เขาอะค่ะไปช่วยอธิบาย
อืม
คือหมายถึงว่าไปจุดธูปด้วยกัน แล้วก็ไป
ครับ
ไปอธิบายว่าเราเนี่ยคือใคร
เออ
มาทำไม
ใช่
อะฮะ ก็เลยเหมือนต้องขอวานให้พี่เขาอะค่ะ พี่พีไปกับเราไปหน้าหน้าเคารพศพอะค่ะ
เออ ๆ ครับ ครับ
ก่อน ก็เลยเหมือนว่าพอหลังจากนั้น ก็คือเราก็ เอ่อ ไม่ได้เจอ
อื
เอ่อ คุณพ่อเขาอีกอะนะคะแต่ว่าพอหลังจากกลับมาเนี่ย
ม ครับ
คือ เอ่อ เรื่องของเรื่อง พี่เขาอะค่ะ เขาก็เหมือน ด้วย ด้วย มูดที่ คือเขาเองเขาก็ไม่ได้ เขาเรียกอะไรอะค่ะ มีอาการที่จะบอกอะไรเรามากมายเกี่ยวกับสิ่งที่เขาจะต้องทำ
อืมๆ ครับ
หรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าพอหลังจากที่ทำ
ครับ
เอ่อ การเก็บกระดูก หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
เสร็จเรียบร้อยเนี่ย คือเราก็ไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้น เพราะเรา เพราะเราอะอยู่ที่โรงแรม ถูกไหมคะเราก็จะไม่ค่อย
ครับ
ไม่ค่อยจะไปอะไรกับเขาสักเท่าไร
อืม ครับผม
แล้วทีนี้พอขากลับเนี่ย คือมันจะเป็น ก่อนถึงกรุงเทพเนี่ย เราก็จะเห็นน่ะค่ะแบบว่าเหมือนเห็นเงาๆ
อืม
ในบางครั้ง ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่า อุ๊ย เป็นเงาข้างทางหรือเปล่า
ครับ
หรือ อ ใครยังไง
อืม
แล้วทีนี้พอมาถึงในสถานที่ที่เขาพักอะค่ะ
ครับ
เราก็เหมือนว่า เออ คืนนี้เรากลับบ้านไม่ไหว
อืม
เราขอค้างกับพี่เขาได้ไหม พี่พีก็ไม่ได้ขัดข้องอะไรนะคะ
ครับ
วันนั้นก็เลยได้พักกับพี่เขาอะค่ะ
อืม
แล้วทีนี้เราก็เหมือนว่ามีอะไรแปลก ๆ คือในตอนนั้นคือเขา เหมือนว่า เขา อืม ริ คือเสียใจมาก ๆ อะค่ะพี่เนแต่ว่าคือเราก็เหมือนระแวง
อืม ๆครับ
เพราะเราเห็น
เออ
เงาประหลาด
ครับ
ตามมาด้วย
เออ
เราก็ไม่แน่ใจ แล้ว แล้วก็ไม่แน่ใจที่จะถามเขาดีไหมว่า พี่พีได้เอาอะไรกลับมาไหม
ครับ
แล้วทีนี้เราก็ เอ่อ ไม่ได้อธิบายอะไรมากมาย
ครับ
จนผ่านคืนนั้นไปจนกระทั่งเช้าอะนะคะ
อืม
เราก็ถามพี่พีว่า "พี่พีมีอะไรไม่ได้บอกเราหรือเปล่า?"
ครับ
พี่พีเขาก็บอกว่า "อะไร ริตามีอะไรเหรอ?" อะไรอย่างเงี้ย เราก็เหมือนเล่าให้เขาฟังอะค่ะ
อืม ครับ
แล้วทีนี้เขาบอกว่า "อุ๊ย พี่ลืม พี่ พี่ไม่ได้แจ้งเราว่า
อืม
พี่เอากระดูกพ่อมาด้วยชิ้นหนึ่ง"
เออ ครับ
เพื่อเอามาทำล็อกเกตที่จะมาคล้องคอ
อืม ครับ
เราก็ นั่นไง
อืม ๆ ๆ
<laughs> ท่านตามมาส่งก็จริง
ครับ
แต่คือเราก็ คือมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่ติดตัวมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับๆ เออ
ก็เลยเหมือนว่าท่านก็ตามมา ใช่ๆ
อื ม ครับผม
ก็เลย พอหลังจากนั้นก็จะไม่กล้าไปพัก หรือจะไปค้างกับพี่พีอีกเลย
เออ ครับ
ค่ะ
เออ
ใช่ ก็เรื่องเหตุการณ์พาไปก็มีเท่านี้ค่ะพี่
ครับ
เนตค่ะ
คือเดี๋ยวนะน้องริต้า
อืม
พี่เนตรถามนิดหนึ่งสิ ตอนที่เห็นน่ะ
อือฮึ
เห็นเป็นลักษณะไหน?
อือฮึ คือตอนที่เขา เอ่อ มาเนี่ย คือตั้งแต่แรกที่เจอเนี่ย
อืม อืม
มาในลักษณะของ เอ่อ เหมือนเป็นผู้ชายสูงอายุอะค่ะ
คือเหมือน เหมือนคนทั่วไปเลยไหม?
เหมือนผมบาง
เออ
ๆ อะไรนะคะ
ๆ ๆ ไม่ มองเรามองเนี่ยเหมือนคนทั่วไปเลยใช่ไหม?
เหมือนเป็น ใช่ค่ะๆ
เออ
ใช่เลย
ๆๆ แหมเออ
แต่ว่าก็คือจะซีด ๆ หน่อย แต่คือเราก็เหมือนว่าเป็น
ครับ
เป็น เป็น เขาเรียกอะไรอะคะ เป็นผู้มีอายุแล้ว
อื
เขาอาจจะมีลักษณะเหมือนอาจจะเหนื่อย
ม ๆ
หรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือเราก็ไม่ได้ไปจดจ้อง
อืม
ค่ะ
คือต้องบอกว่าตามความเชื่อของคนไทยเรานะ บางครั้งเนี่ยเรา
อือฮึ
เวลาเราไปงานศพต่าง ๆ เนาะ คือเราไปแต่ต่างจังหวัด
ค่ะ
ไปอีกจังหวัดหนึ่ง แล้วเราไปกับลูกสาวเขาด้วย ก็เขาก็ต้องสงสัยอะ
ค่ะใช
เขาเป็นคุณพ่อว่า
่
ใครนะที่ตามลูกสาวของเรามา เขาต้องสงสัยแต่ถ้าลูกสาวได้ไปบอกไปกล่าว
ค่ะ
หรือเราได้ไปบอกไปกล่าวที่งานศพนั้น ๆ นะ
อืม
ก็ต้องไปจุดธูปบอกว่า
ค่ะ
เออ หนูเป็นเพื่อนกับพี่เขานะ มางานศพของคุณลุง
ค่ะ
อ่า ก็จะได้ไม่มีอะไรเหตุการณ์อะไร
ค่ะ
แต่พี่เนตรก็ อยากจะบอกว่า การที่เอากระดูกคุณพ่อเนี่ยมา มาทำล็อกเกตเนาะ อันนี้เป็นความเชื่อแล้วกัน
ค่ะ
บางครั้งบางหนเนี่ย
อือฮึ
ถ้าเราไปผูกจิต ผูกจิตหรือไปตรึงจิตเอาไว้
อืม
ให้คุณพ่ออยู่กับเราตลอดเนี่ย ท่านก็ ก็ ก็ก็คงจะ
ค่ะ
จะ
ไม่ได้ไปไหน
เออ ไม่ได้ไปไหน แต่ถ้า
อือฮึ
มันเป็นความเชื่อของแต่ละคนแล้วกัน แต่ถ้าเกิดสำหรับพี่เนตรเนี่ยอยากให้มองว่า
ค่ะ
อยากให้ท่านไปสู่สุคติมากกว่าที่จะมาคอยห่วงเราอยู่ตลอด
ใช่ค่ะ
แล้วตัวท่านเองก็ไม่ได้ไปไหนสักที ด้วยความที่ห่วงลูกเพราะว่าเวลาเรามีอะไรเราก็จะลึก
ใช่ค่ะ
ระลึกถึงพ่ออยู่ตลอด รู้ว่า เข้าใจว่ารักพ่อนะ แต่บางครั้งเนี่ย
ค่ะ
การที่ไปผูกจิตกับคุณพ่ออยู่ เพราะว่า ก ท่านก็เสียไปแล้ว นั่นแหละครับ ก็เป็นอีก อีกแบบหนึ่งที่ท่านก็ต้องมาอยู่ด้วยอะ
ค่ะ
เออ เพราะว่าเราเรียกร้องอยู่ตลอด
ใช่ค่ะ
ๆ เนาะ
ใช่ค่ะ
เออ ๆ
ซึ่งเรา ตอนนั้นน่ะเราเห็นว่าเขาอะโศกเศร้า
อืม
ใน คือใน มูด ที่ฟีลเขาไม่ได้อะค่ะพี่
อืม
พี่เนตร คือเราจะไปเหมือน
อืม
อุ๊ย เธอจะไปเอามาทำไม อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือเราไป ไปบอกเขาไม่ได้อย่างงั้นไงคะ
อืม
ว่าเราจะไปเหนี่ยวรั้งท่านก็ไม่ได้ อะไรเงี้ย
ครับ คือตัวพี่เนตรเองก็สูญเสียคุณพ่อ
อือฮึ
ก็เป็นแบบนี้แหละครับ แต่ว่าทางคุณพ่อของพี่เนตรเนี่ยก็นำไปลอยอังคารเลยครับ
ค่ะ
เพราะว่าอยากให้ท่านไปสู่สุคติ
อืม
แล้วใน อยู่ใน ในที่ที่ร่มเย็น อ่า ไปลอยที่
ค่ะ
อ่า ณ วัดท่าหลวง จังหวัดพิจิตรนะครับ ก็ไปลอยให้
อืม
องค์หลวงพ่อเพชรคุ้มครอง แล้วก็ส่งดวงวิญญาณของพ่อ แต่ว่าก็เป็นความเชื่อของแต่ละคนนะไม่ว่ากัน
ค่ะ
บางคนก็อาจจะทำแบบนั้น
ค่ะ
แต่ว่านี่ก็เป็น อ่า เรื่องที่น้องริต้าได้เล่าสู่กันฟัง แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่เห็นเลยนะครับว่า
ค่ะ
อ่า คุณพ่อของของ
ใช่ค่ะ
ของพี่เขาน่ะมาหาเนาะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
โอเค
ซึ่งด้วยกิจกรรมก็อย่างที่บอกอะค่ะ
ครับ
คือมันต่อเนื่องโดยที่เราเนี่ยไม่ได้มีโอกาสจะไปจุดธูป
อืม ครับ
แล้วคือต่อหน้าศพเราก็ไม่รู้ว่าคนนั้นเป็นใคร
เออ
คือคุณพ่อเขาลัก
ครับ
ลักษณะเป็นอย่างไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับผม
จนมาไปรับลูกอะ ไปรับรูปหน้าศพอะค่ะถึงได้ทราบ
เออ ครับๆ
ใช่
นี่ครับ
ค่ะ
ก็เป็นประ อีกประสบการณ์หนึ่งที่น้องริต้าได้เจอะเจอ
อือฮึ
เพราะว่าน้องริต้าเนี่ยมาเล่ากัน
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าน้องเนี่ยเป็นคนมีเซนส์ แล้วก็เห็นแบบนี้อยู่เรื่อย
ค่ะ
ๆ นะ
อือฮึ
แล้วก็ขอบคุณที่เป็นแฟนรายการพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอนอยู่ตลอด
ค่ะ
ๆก็เห็นคอมเมนต์นะ
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่เห็น แต่ว่าบางครั้งบางทีก็ก็
อือ <chuckles>
ก็คงไม่ได้ ไม่ได้ตอบเนาะ ก็เห็นอยู่ตลอด ถ้า
ค่ะ
อันไหนอ่านได้ก็อ่านเนาะ
รับทราบค่ะ
อะ โอเค
ค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณมาก ๆ แล้วก็ให้น้องริต้าดูแลสุขภาพด้วยนะ
ขอบคุณพี่เนตรนะคะ ค่ะขอบคุณมาก
อา
ขอให้พี่เนตรก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ
ถ้า ครับผม ถ้ามีโอกาสก็ ถ้าเดินทางกลับเมืองไทยก็แวะเวียนกัน ทักทายกันได้เนาะ
ค่ะได้ค่ะ
ครับโอเค วันนี้ขอบพระคุณมาก เดี๋ยวมีเรื่องใหม่ๆมาเล่ากันอีกนะครับ
ค่ะ เช่นกันค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ